เลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิวช่างอาร์มนะคะ เป็นนักเรียนชั้นป .6 นะคะ โรงเรียนบ้านคลองบางไผ่นะคะครูเบล ได้โต๊ะทำงานจาก ครูอีกคนมานะคะ ก็เลย เปิดไม่ได้นะคะ เพราะว่าลิ้นชักไม่มีกุญแจ เราก็เลยเรียกใช้บริการช่างอาร์มถึงที่นะคะ
ระวังมันหักนะ
โดยการที่ให้เขานะคะมาเปิดใช้กรรไกร ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สองกับการใช้บริการ ครั้งแรกนะคะเรียกใช้บริการให้ช่างอาร์มไปเปิดตู้ยาที่ห้องพยาบาล
ต่อไปพอพักกลางวันอยู่ได้ไหม
ไม่ถึง 5 นาทีเปิดได้นะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะคะ
ได้ไหมกิฟดำ
ในการใช้บริการ มาดูนะคะว่า ช่างจะเปิดให้ได้ไหม เปิดได้แล้ว ค่ะ
Thank you โอ้โห thank you
ขอบคุณค่ะ
Thank you ขอบคุณค่ะ